วันนี้ 25 ธันวาคม 2021 ช่อง GR in Love ขอร่วม Merry Christmas กับเพื่อนๆด้วยนะคะ และร่วม Merry Christmas ไปกับคู่รักคู่หวานของเรา หนุ่มก๊อตและสาวริชชี่นะคะ
Merry Christmas โอ้โอ้โอ้ตายแล้ว
Merry Christmas นะคะ หนุ่มก๊อตและสาวริชชี่ ขอให้มีความสุขสมหวังในทุกๆอย่างเลยนะคะ
แค่ซันต้าสิ อ้าว <laughs> พาเด็กมากินนม <laughs> ดึกแล้วด้วยแหละ <laughs>
Merry Christmas แฟนๆ อิทธิริชทุกคนด้วยนะคะ